มันนี่ยาวแต่มันดุก
ขออนุญาตนะครับเนาะขออนุญาตถ่ายวิดีโอเนาะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่กสิกรรมฝ่ายไทย
ผมมาหาควาย
ครับ
เนาะมาหาควายออกจากขึ้นดินเฮาห้าก็มาซึ่งตอน เมื่อกี้นี้
ครับ พอดีส่งไส้นะครับ ได้ข่าวมาตามแนวชายแดนก็เลย
ครับผม
มาตรวจสอบป่าไม้ครับกสิกรรมเนาะโดยนำทีมของหัวหน้าเพิ่นเนาะสื่อยังก็รบกวนข้อ
ครับครับครับ ผมซื้อบุญจันทร์
สื่อบุญจันทร์เนาะครับรบกวนข้อดูสะไอเป้สะพายครับ
เอา
หมด
คน
มัด
นิ่ง
ดูให้เจ้าของเขาเปิดเอา
ดูเลย ให้เจ้าของเขาเปิดให้เจ้าของเขาเปิด
เอาบ่มีหยัง
ครับ
เฮเลยเจ้าวะ
ยากันยุง
เฮเลยเฮเลย
ครับ
อันนี้
เฮเลยเฮเบิดเลย
แรง
อืม
เฮเราค่อยเก็บเอา
ครับบ่มีหยังเนาะ
โอ้
อันนี้มันยังในวูดดิ
เปิด
วูด
เปิดเปิดเปิดนี่ครับ
เอาติดไว้ตลอด
เปิดเลยเปิดคนเดียวเลย
เปิด
ครับ
เอา
อันนี้เปิดให้ได้บ่ติดปืนบ่
โอ้ยลูกปืนเนี่ยเมื่อเตเช้าคนเดียวเราคิดว่าอย่างลูกปืนท่านแล้วก็ยิงนกนี่สองสามบาทก็กลับไปเลยนะ
บ่แม่นบ่แม่น มีหยังบ่ครับจับขึ้นมาเด้อจับขึ้นมาเด้อเป็นเสื้อ
มีหมวก
เออ
เสี
เอาชุดมาเปลี่ยน
ยกันหนาว
เสื้อกันหนาวเออเนาะมันเย็นเนาะมามื้อเช้าบ่
โอ้ อันนี้เมนแหละอันนี้ฮะห่ม
ไอ้พวกเนี้ยเอออ่ะ
คิดว่าจะบ่นอน
โอเค ครับชื่อบุญจันทร์เนาะครับบุญจันทร์อยู่บ้านผาแก้ว
ครับ
ครับบ้านเลขที่อย่างโน
บ้านเลขที่66เดี๋ยว บ้านเลขที่63
63ครับ
แม่นแล้ว
หมู่มีหมู่มีหยังบ่เขาจะได้
หมู่69
69อ๋อครับครับครับ มาขึ้นมาทางนี้เนาะ
ขึ้นมานี่เลย
อ๋อครับครับครับเดี๋ยว
ถ้าก็ขึ้นมาหึ่งวังหนึ่งนี่นะมาเราได้ยินเสียงเขาผมคิดว่าหีเล็กไว้ขึ้นไปหุ่นเราได้ยินเสียงเขาเจ้าไปหันสามคนเรา ขึ้นมานี่เลย
ครับครับ อัน
ต้นเสายิงอยู่ฟากอยู่หัวโคฟากถง
ครับ หัวหน้าว่าไงครับ ตักเตือนไหม ครับ
เข้าไปสิครับเข้าไป
ต่อไป
เข้าไปเบา
ต่อไปก็ แต่เขาขึ้นมาเลยต่อไป
เจ้าเจ้าเจ้า
เขาเจอทางน้านี่
เจ้าเจ้า
นั่นเลยดอกเงียบเลยก็
เจ้าคิดว่าบ่ค้ำเด่นสนะเนาะเรามาอยู่นี่เลย คิดว่าบ่ได้ค้ำไปฝังนั้นเนาะ เพราะว่าได้ยินเสียงเขาเจ้าไปบึ้นๆก็เพราะว่าก็บ่กล้าไปเนาะเพราะว่ามันเป็นดินเทินซะนะ
เฮ้ยกูเจ้ามาแบบเดิมมาอย่างนกมันเป็นไฟห้าไม้มันก็บรูเนี่ย
บ่
พอไม้มันล้ม
เพราะเขาเฮ็ดไม้กันยังตายนะดอ
เด็ดขาดเลย เด็ดขาดเลยคนห้าเขียวนี่บ่แตะต้องเลยมีแต่รายงานห้าด้านเฮานี่รายงานเขาว่าเข้าไปตัด
แล้วได้ แล้วฮู้จักบ่ไม้นะลิ้นกันอยู่แถวไหน
เอาอีเมนคนเมืองฮง
เมียงพุ่ง
เมืองฮงฮงมีใส่พุ่นนะเพราะว่ามันเขตรับผิดชอบของทงมีใส่หมด
พุ่งมีใส่ดิ บ่ไอ้บ่ รู้จักที่คนลิ้นคนนั้นกันนะบ่ได้ยินข่าวดิ
บ่ ได้เจอเขาเลย มีแต่ขนาดอันน่ะอยู่หุ่นน่ะเนาะบน แหวอนุรักษ์ให้เฮาระวังคุณห้อยเนี่ยก็ ห้อยเลงกับอันน่ะห้อย ห้วยหนองเลาะนะ
ห้วยเลงบุ้งใดบุ้ง
บนปางกำนันพุ่นน่ะ
ห้วยฮักสังมันบ่
ครับ
แม่นบ่
ตอนนั้นยังรายงานด้านเลย รายงานด้านเพราะว่า
นั่นจะเขตรับผิดชอบของเนี่ยเบิดอ่ะ
งาน
รายงาน
แต่สิเนาะเอาคุยกันว่า เอาชัดเจนเนาะมื้อหน้า ครับมื้อหน้าวันนี้เดี๋ยวขอเป็นหลักฐานตักเตือนไว้ก่อน
ครับผม ครับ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 
หรือว่าพูดคุยกันก่อนหรือว่าสไลด์กะเดี๋ยวค่อย ว่ากันก่อนเดี๋ยวเทื่อหน้าก็ เนาะ
จะบ่เข้ามาสบายเลยคันเห็นเฮียนะเลยให้เอาไปเลย
ก็ตามนะครับผม ครับ ครับครับครับ